หมออั้มชี้กรณีกาละแมร์ คือการมโน ความโลภทำลายทุกสิ่ง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์อิศราวัต อารีกิจ หรือหมออั้ม อดีตนักร้องค่ายอาร์เอส โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ถึงกรณีที่กาละแมร์ พัชรศรี ที่กำลังถูกสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค จับตาเรื่องการโฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารเกินจริง จนต่อมาก็เกิดกระแสสังคม เพราะได้มีการวิจารณ์เรื่องดังกล่าวอย่างกว้างขวาง โดยหมออั้มระบุว่า จากคดีกาละแมร์ทำให้สังคมได้รู้อย่างกระจ่างชัดว่าการปฏิบัติธรรม การทำบุญครั้งละเยอะๆ การเข้าคอร์สฝึกจิต ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แถมหลงทิศหลงทาง มโนแบบไม่อาย ความโลภทำลายทุกสิ่ง คนที่แพ้คือตัวเขาเอง และต่อมายังโพสต์ถึงกรณีที่นายณวัฒน์ อินไกรศรี ออกมาโพสต์ดังกล่าวด้วยว่า ไปยกหน้าม้า โดยหมออั้มว่า เละเป็นกาละแมร์